ช้ำลำบากมา มีเพื่อนก็คือน้ำตา ว่าที่ยากบ่เห็นใจ เป็นศิลปินฝากชีวิตไว้กับไมค์ ดิ้นรนลำบากยากไรเต้นไปลำไปชีวิตหมอลำ เอาไปแล้วแล้ว ไปแล้ว แม้อ้ายรับบ่ได้ ลูกสะใภ้เป็นรำกิน ศักดิ์ศรีใต้ต่ำกันดิน คนตัดสินล้นค่าพอ แผ่นดินเขา อุกอาเข้าหัวใจเดนอ สายตาทาง มีแต่ความท้อกับชีวิตรายวัน คือได้โชคเข้าทางศรัทธาสร้างรายได้พอมี เคยยืนอยู่บนเวทีขับใส่ดนตรีส่งเสียงขับขาน บางวันกลางคืนเห็นคณะอื่นเขาขี่รถผ่านความรู้สึกเยือกเย็นสถานน้ำตาไหลผ่านมาซอกหัวใจ หมอลำ มันก็พอสำนี ออกหน้าเวทีใส่มงกุฎเหมือนนางสาวไทย เข้าหลังเวที มงกุฎหัวใจ ได้มายืนมองทางไกลตกหลุมทับใจก่อนยิ้มส่งแฟน หาโอกาสสักบ้างหน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่การรอคอยใจดวงน้อยต้องทำเสียงแคนออกหน้าเวทีไปหาโชคดีขอซอกแล มือใดหัวใจ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่บูชายิ่ง เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกทุกท่าน และสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกทุกคน พวกกับผมคณะโสรพัญญาหนุ่มน้อยรอยลีลา เดินทางมาจากบ้านกกคอ ตำบลนากลางอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภู มามือนี้สีมาขับรองโสรพัญญาในหนึ่งบทกลอนที่มีชื่อว่า กลอนวัฒนธรรมอำลา หากผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
พระจันทร์มีขึ้นมีลง สรพานของเฮาคือกัน มือนี้พวกลูกหลาน นำผลงานฝากตอนทุกคน มามวนกะยาฟ้าวตี กันบ่ดี กะยาฟ้าวโจม น้อมรับทุกคำติชม ก้มกราบงามงาม พร้อมคำขอบคุณ สรพานเป็นตำนานครั้งพุทธกาลสืบสานนานมา วันที่สิบกันยาเชิญมา ทอดเทียนพรรษาประจำทุกปี เป็นประเพณีสืบทอดกันมา ทอดเทียนพรรษาขอประชาสัมพันธ์ สืบสานตำนานด้วยกัน ขับกล่อมสรพันไม่ให้เสื่อมสูญ ขับกล่อมสรพันไม่ให้เสื่อมสูญ ขอพึ่งใบบุญผู้สืบทอดศาสนา พระครูปริยัติจันทประโชตินำพา ส่งเสริมให้มี สรพันท่านได้จัดทุกปี วัดสว่างวนารามนามนี้ใครๆก็รู้ดี วัดสว่างวนารามนามนี้ใครๆก็รู้ดี เยาวชนอนุรักษ์ให้ดี มาร่วมสามัคคีฮีสิบสองครองธรรม โสภีไทยยิ้มสยาม ยกมือไหว้ตามยิ้มงามงามอย่างไทย ผูกเสียวเป็นประเพณีอีสานไทย สารของสารไซ อนุรักษ์ไว้แน่ สารของสารไซ อนุรักษ์ไว้แน่ เท่าแก่เพิ่นเฮ็ดมาแต่เก่าลงแขกที่เขาให้เฮาซอยรักษา รวมกันสร้างโบสถ์สร้างศาลา พระพุทธศาสนาจะได้มีพลัง รวมแรงรวมใจรวมพลัง เชิญท่านผู้ฟังให้สาธุพร้อมกัน สาธุ ลาลาเด้อทุกคณะสรพัน หาแพงแบ่งปันขอบคุณท่านที่เมตตา งวดสิมาสิบหกกันยาสาธุเอาแน่ คุณพ่อคุณแม่ผู้ที่มาในงาน ให้ถูกหวยรวยลอตเตอรี่เป็นล้าน พร้อมคณะกรรมการให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ให้คิดถึงกันแน่เด้อผู้สาว คือทอดผู้บ่าวนุ่มน้อยร้อยลีลาแน่เด้อ ลงห่านแล้วจังคอยขอเบอร์ โทรหาแน่เด้อผู้สาวสรพาน หาย ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแหง โบกมือลาบายบาย